มันก็จบแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องไปสืบพยานแล้วคุณไม่รอดแล้วทั้งตัวคุณเองแล้วก็กาการ์ตูน เพราะตอนแรกๆคุณเป็นคนร้องเรียนต่อมามารับเคลียร์จบแล้วครับ มันเป็นการแบ่งหน้าที่กันทำนะครับวันนี้ที่คุณมาแถลงข่าวนี่จบเลยนะครับพยานหลักฐานที่คุณยอมรับหมดแล้วครับพี่น้องครับ เข้ามากดไลค์กดแชร์กันด้วยครับจบแล้วครับพี่น้องครับ น่าเรียบร้อยคุณยอมรับหมดว่าเป็นคนกลางมาเคลียร์ไม่รอดครับ มันจบแล้วคุณแบ่งหน้าที่กันทำ เริ่มต้นคุณก็ไปร้องเรียนกับศรีสุวรรณต่อมาคุณเปลี่ยนไปใหม่พอร้องเรียนเสร็จคุณก็รับมาเคลียร์ สามอ่าสามล้านเหลือสองล้านเหลือล้านล้านห้าแสนจบแล้วครับ นะส่วนอ่าน้องการ์ตูนก็ช่วยตามเงินก็จบแล้วนะเงินที่ว่าเนี่ยมันเงินสกปรกมันจบแล้วมันคือการตบทรัพย์ ผมไม่เข้าใจเลยว่าทนายความเรื่องอะไรต่างๆไม่ได้บอกคุณบ้างหรือนะครับ มันจบแล้วอ่ะ แล้วนี่เขาจับได้อีกคนแล้วก็นายเอกอะไรต่างๆเนี่ย ตำรวจเขาบอกว่าไอ้คนนี้นะมีข้อมูลการทุจริตของแทบจะทุกหน่วยงานเป็นคนฉลาดจบปริญญาเอกเขาเรียกกันว่าอาจารย์บางคนก็เรียกว่าเซียนพระ มีข้อมูลเรื่องการทุจริตเป็นจำนวนมาก นะแทนที่แทนที่จะใช้ข้อมูลนี้เพื่อประโยชน์ทางราชการแต่นำข้อมูลนี้มาร่วมมือกับศรีสุวรรณ นะครับแล้วก็ร่วมมือกับ เจ๋งดอกจิกตามรายงานข่าวก็เขาบอกว่าไอ้คนที่ชื่อเอกเนี่ยด็อกเตอร์คนนี้มีความรู้ฉลาดสามารถคุมศรีสุวรรณได้ เป็นคนสนิทของเจ๋งอะไรต่างๆตามรายงานข่าวจริงเท็จยังไงไม่รู้ก็เท่ากับว่าจับได้หมดแล้ว ได้พวกนี้มันก็ซัดทอดพวกเดียวกันจบแล้วก็นะ สัจจะไม่มีในหมู่โจรพอจับเสร็จแม่งก็ซัดทอดกันไป นะครับ เจ๋งแม่งก็บอกไป ศรีสุวรรณเป็นคนคุยเรื่องเงินเรื่องทองผมแค่ตามเงินอยากให้มันจบอยากช่วยเหลือคนเสื้อแดงด้วยกัน นะผมฟังแล้วยังไงแม่งไม่รอด พยานหลักฐานแม่งมัดยิ่งพูดยิ่งมัดยิ่งดิ้นยิ่งมัดจบเกมกันเรียบร้อยแล้ว คณะนี้ตัดสินไม่ยาก ท่านรองผู้บัญชาการสอบสวนกลางท่านพูดชัดครับคดีนี้พยานหลักฐานแม่งโคตรแน่นเลย นะครับพยานหลักฐานแม่งแน่นไม่ดิ้นไม่หลุดครับเขาไม่กลัวโดนฟ้องหรอกนะเออนะฮะการนำเสนอข่าวเรื่อง เจ้าหน้าที่ของรัฐนักการเมืองทุจริตคอร์รัปชันแม่งสามารถดำเนินนำเสนอข่าวได้เต็มที่ ไม่ต้องกลัวใครแม่งจะมาฟ้องหมิ่นประมาทหรอกเพราะอะไรเพราะมันเป็นประเด็นสาธารณะเป็นประโยชน์กับประชาชนประชาชนจะได้รู้ว่า ไอ้พวกหาพวกนี้มันไม่ใช่นักร้อง นะ แต่มันเป็นนักตบทรัพย์ โดนตำรวจกล่าวหาว่าตบทรัพย์พี่น้องประชาชนจะได้ระวังใครจะใครจะไปร้องเรียนกับมัน ก็ต้องระวัง ใครถูกร้องเรียนก็ต้องระวังว่าอาจจะโดนไอ้กลุ่มพวกนี้ตบทรัพย์หรือไม่อย่างไร นะครับนะมันเป็นประโยชน์กับประชาชนนะถึงแม้ศาลจะไม่ตัดสินเราก็สามารถนำเสนอและวิพากษ์วิจารณ์ได้ เพราะมันเป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการตบทรัพย์จุกรูนะครับ เข้าใจนะครับพี่น้องประชาชนก็คงจะเข้าใจสิ่งที่พี่เดมาให้ความรู้ว่าไม่ต้องไปกลัวแม่งไอ้พวกคณะตบทรัพย์มันจะไปฟ้องใครก็ฟ้องกลับแม่งไปเลยและถึงเวลาเนี่ยมันฟ้องเนี่ยก็ตั้งทนายขึ้นไปสู้คดีแล้วให้มันเอามาแฉเลยมันไม่ได้ตบทรัพย์ยังไงหลักฐานคลิปเสียงยังไงอะไรเยอะแยะมากมายมันไปไม่รอดหรอกครับ ส่วนไอ้การแต่งตั้งเป็นเจ้าพนักงานของรัฐนี่แม่งก็ชัดเจนอยู่แล้ว ทุกอย่างชัดเจนมันจะอ้างว่ามันโดนปลดโดนอะไรต่างๆถ้ามันมีการปลดจริงทำไมวันนี้เจ๋งดอกจิกไม่เอามาแถลงข่าวล่ะก็แสดงมันไม่มีการปลด นะครับมันยังคงเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเหมือนเดิมสถานีโทรทัศน์หลายช่องช่อง พี พี ที วี เขาก็เอา เอาภาพนายเจ๋งดอกจิกไปประชุมกันมาที่การที่สภาผู้แทนราษฎรมันก็ยังมีตำแหน่งเลยครับเป็นเจ้าพนักงานของรัฐ นะแล้วมันบอกว่ามันแค่เอาเอาภาพมาถ่ายแอคอาร์ต smart dog อะไรมัน มันไม่ใช่การทำงานในสภาผู้แทนราษฎรมันไม่ใช่การเล่นตลกนะเจ๋งดอกจิกนะ คุณคิดว่าเป็นการเล่นตลกหรือยังไงครับ นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะจะบอกว่าเนี่ยผมโดนปลดแล้วแต่ผมชอบเข้าไปแอคอาร์ตในทำเนียบ นะผมมีบัตรเข้าทำเนียบ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาไม่รู้ก็คิดยังไม่รู้ว่าผมโดนปลด นะครับแล้วก็ไปประชุมกันมาที่การก็เหมือนกันเจ้าหน้าที่เข้าใจผิด นะก็เอาป้ายมาติดไว้ว่าผมเป็นเจ้าพนักงาน นะเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่อะไรต่างนะแล้วคุณก็โพสต์เองแสดงให้เห็นว่าคุณแสดงตนเป็นเจ้าพนักงานตลอดเวลาก็แสดงว่าคุณยังไม่โดนปลดและตอนนี้ตำรวจก็ตามที่พีรพันธ์หัวหน้าพรรค รวมไทยสร้างชาติรองนายกที่แต่งตั้งคุณว่าเมื่อไหร่จะเอาคำสั่งปลดมาส่งให้ตำรวจเสียที ผมเชื่อว่าไม่มีคำสั่งปลดล็อก นะนักการเมืองไม่ว่าใครก็ไม่สามารถช่วยคุณได้นะครับคุณเจ๋งผมมองว่าคุณก็เป็นเจ้าพนักงานเพราะถ้าคุณไม่เป็นเจ้าพนักงานคุณจะเข้าทำเนียบรัฐบาลได้ยังไงทำเนียบรัฐบาล ไม่ใช่ห้องน้ำสาธารณะใครๆก็เข้าได้ นะจะเข้าทำเนียบได้แม้กระทั่งนักข่าวยังต้องผ่านการตรวจตอน ต้องผ่านการตรวจมีบัตรอนุญาตอยู่ดีๆจะเข้าทำเนียบได้ยังไงผมยังเข้าทำเนียบไม่ได้เลย นะครับทำเนียบรัฐบาลเป็นที่อยู่ของนายกเป็นที่อยู่ของคณะรัฐมนตรีนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ใช่ เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ของรัฐที่ใกล้ชิดนักการเมืองคุณจะเข้าทำเนียบได้อย่างไรล่ะครับ นะมันฟังไม่ขึ้นหรอกครับว่าคุณโดนปลดแล้วเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจบแล้วครับคุณ นะคุณเจ๋งนะผมว่าคุณลำบากในการสู้คดีคุณรับสารภาพจะดีกว่าไหมครับ แล้วก็ไม่ต้องไปข่มขู่อะไรใครไม่มีใครก็กลัวคุณหรอก นะคุณเป็นบุคคลสาธารณะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ เป็นนักการเมืองประชาชนเขาวิจารณ์ได้ถ้าพฤติกรรมของคุณต่างๆเนี่ยมันไม่สมเขาวิจารณ์ได้ศรีสุวรรณก็เหมือนกันวิจารณ์ได้เป็นบุคคลสาธารณะ นะนะครับก็จับไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ครับเท่าไหร่ละหนึ่งสองสาม สี่ห้าคนแล้วตำรวจรายงานว่าเดี๋ยวก็จะจับเพิ่มขึ้น อันนี้แค่วงแรกนะเดี๋ยวจะมีวงสองวงสามวงสี่เขาบอกว่ามีการตบทรัพย์อีกเป็นจำนวนมากพี่น้องครับเข้ามาแล้วก็ กดไลค์กดแชร์กันด้วยครับพี่น้องครับ นะผมดูแล้วพวกมันไม่น่ารอด นะไม่น่ารอด นะงานนี้เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็อยู่ในความสนใจของประชาชนพรุ่งนี้ผมก็มีให้สัมภาษณ์แต่เช้าช่องวันจะมาสัมภาษณ์ประมาณสิบโมงเช้าที่สำนักงานและช่วงเย็นๆหกโมงเจ็ดโมงก็จะมีช่อง อะไร Standard เรื่องอะไรต่างๆนะครับความจริงก็มีหลายช่องนะจริงๆไทยรัฐก็เชิญพรุ่งนี้แต่ปรากฏว่าผมไม่สะดวกงานการมันก็เยอะ นะครับเราก็มาวิเคราะห์เจาะลึกกันทางช่องทนายคลายทุกข์นี่แหละครับ นะทุกแพลตฟอร์มครับตรงไปตรงมานะครับผมบอกเลยว่าคณะตบทรัพย์พวกนี้นะไม่น่ารอด ถึงแม้ศาลยังไม่ตัดสินแต่ผมดูแล้วแม่งไม่น่ารอดพยานหลักฐานแม่งนั่น ไม่ต้องไปวันเที่ยวจะไปฟ้องร้องใครแล้วเอาตัวให้รอดก่อนนะครับเชื่อผม มานี่แม่งกับสาวไส้กันเองจบแล้ว นะนายโด้โม้ข่าวนะครับ ก็เป็นผู้สื่อข่าวอาชญากรรมใครอยากไปดูช่องกับช่องนายโด้โม้ข่าวทาง TikTok สองทุ่มนะ ครับโดนกี่ปีครับ เอ่อเจ้าพนักงานเรียกรับทรัพย์สินก็ประหารชีวิตครับโทษประหารชีวิตครับ ประหารชีวิตส่วนใครที่ไปร่วมมือกันก็รับโทษสองในสามก็จำคุกตลอดชีวิตครับ จุกรูครับ นะครับ เนี่ยนายโด้นักข่าวบอกผมยังเข้าทำเนียบไม่ได้เลยนะครับมันไม่ใช่เข้าง่ายๆนะทำเนียบเพราะฉะนั้นจะแบบบอกผมโดนปลดแล้วเข้าไปแอคอาร์ตสมาร์ทด็อกอะไรเนี่ยนะนะไม่ใช่เล่นตลกนะเจ๋ง นะครับมันจบแล้วครับ นะอ่านะครับ หวานเจี๊ยบครับโทษหนักจริงๆครับ ศรีสุวรรณหายไปไหนก็ไม่รู้แม่งไปไหนก็ไม่รู้ ศรีสุวรรณนี่ผมส่วนตัวผมมองฟังจากตำรวจแถลงข่าวนะผมคิดว่าศรีสุวรรณรอดยาก ต้องไปเอาเทวดามาว่าความเพราะอะไรมันมีหลักฐานมีทั้งเงินมีทั้งคลิปการสนทนาคลิปเสียงมันจบแล้วครับศรีสุวรรณก็มันจบแล้ว นะมันจบแล้วจากนักร้องตรวจสอบการทุจริตกลายเป็นนักตบทรัพย์ จบแล้วศรีสุวรรณ มันไม่มีโอกาสรอดนะครับ ฟังจากตำรวจพูดแล้วมันรอดยาก เอาเทวดาอะไรมาสู้คดียากครับมันชัดไปหมดแล้วมันจบแล้วนะยอมติดคุกไปฮะแต่ตอนนี้ปัญหาว่าจะมีคดีอื่นๆตามมาไหมเช่นฟอกเงินอะไรเนี่ยบ้านช่องบ้านห้าหกหลังในหมู่บ้านเดียวกัน มีรีสงรีสอร์ทมีบ้านที่สุอะไรอ่ะวิษณุโลก ไปเจ้าศิระเจนจาคะเพื่อนผมสร้างหกล้าน มันจบแล้วมันเป็นเวรเป็นกรรม ใครก็แล้วแต่ที่มึงก่อกรรมทำเข็นไว้สุดท้ายแล้วแม่งก็ติดคุกทุกรายและไอ้พวกที่บอกว่ารักชาติรักแผ่นดินจนน้ำลายไหล รักชาติรักแผ่นดินไอ้พวกนี้มันชอบพูดอย่างนี้ครับรักชาติรักแผ่นดิน สุดท้ายแม่งก็กลายเป็นพวกตบทรัพย์ไปหมด นะครับ อ่านะครับมันจบแล้ว ผมอยู่ชามชอบอาจารย์มากครับขอบคุณครับ จบแล้วเกมไม่ต้องรับ เดี๋ยวตำรวจเขาก็จะออกหมายจับเพิ่ม นะครับออกหมายจับเพิ่ม ตำรวจก็เตรียมออกหมายจับเพิ่มอีกหลายคนอ่ะ อ่านะครับดูอาจารย์แล้วปลอดภัยสนุกสนานครื้นเครงจุกรู นะครับ อ่านะครับ เอาเรื่องก้าวไกลจะโดนยุบไหม นะครับ ศาลสั่งพิธาและก้าวไกลให้หยุดการกระทำที่เป็นลักษณะเป็นการบ่อนเซาะ สถาบัน คำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันชัดเจนเลยนะครับว่าการกระทำของพรรคก้าวไกลและนายพิธานั้น เป็นการบ่อนเซาะ สถาบัน นะครับ เมื่อคำพิพากษาชัดเจนขนาดนี้ก็หมายความว่ากระบวนการในการที่ต้องยุบพรรคเนี่ยมันจะต้องเร่งรีบและไม่ช้าแล้ว ถ้าสังเกตศาลตัดสินวันนี้ศาลตัดสินเมื่อวานนี้วันนี้เรืองไกร นะครับไปยื่นเรียบร้อยแล้วนะกกตเนี่ยพิมพ์เอกสารรอเลยผมว่าอีกไม่กี่วันก็ยุบพรรคก้าวไกลค่อนข้างแน่นอน นะครับเพราะเขาไม่เพราะว่า คนที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามกับก้าวไกลเขาไม่ต้องการให้มีพรรคการเมืองแบบนี้ที่จะมาหาเสียงจะมาแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองผมดูแล้วพรรคก้าวไกลไม่น่ารอด และไม่ต้องไปสืบพยานอะไรมากมายเลยคำพิพากษาชัดเจนว่าพรรคก้าวไกลและพิธานั้น นะครับบ่อนเซาะสถาบัน เนื่องจากมีการหาเสียงเกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเพราะนั้นเนี่ย เดาได้ไม่ยากเลยโดนยุบพรรค เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า โดนยุบพรรค นะครับนะเราไม่ต้องไปไม่ต้องไปอะไรมากเลยบอกให้พรรคก้าวไกลเตรียมตัวได้เลยโดนยุบพรรค